สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราในวันที่ 18 มกราคม 2565 นะคะ เมื่อวานนี้ก็มีคนรวยมีคนโชคดีกันไปนะคะสำหรับในวันนี้ก็จะเป็นงวดใหม่แล้วนะคะ งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 นะคะ เราก็มาดูกันนะคะว่าแนวทางที่แอดนำมาแบ่งปันมีเจ้าไหน แอดก็จะอ่านแล้วก็เรียงตามที่แอดได้อ่านแนวทางไปนะคะ มาดูกันนะ ก็จะเริ่มที่แนวทางของเสือตกถังพลังเงินดีนะคะ ซึ่งเจ้านี้แอดลงให้ประจำนะคะ แนวทางของ เลขเก็บตก ซึ่งเป็นแนวทางเลขเด่น 3 ตัวนะคะ แนวทางแอดสมหมาย ซึ่งเป็นแนวทางเลขเด่นที่มี 3 ตัวนะคะ แนวทางของรวมหวยซอง แนวทางของเลขปิดท้าย แนวทางของน้าอ้วน แนวทางของอาจารย์เสือน้อย แนวทางของเลขพิเศษ แนวทางของอาจารย์เทซื่อนะคะ แล้วก็ปิดท้ายที่แนวทางผังเลขดับ ซึ่งเป็นแนวทางผังเลขดับบนนะคะ แล้วเราก็มาเริ่มดูทีละเจ้ากันเลยนะคะ เริ่มที่แนวทางของเสือตกถังพลังเงินดีนะคะ ซึ่งเจ้านี้ต้องบอกว่าแอดลงให้ประจำนะคะ แล้วก็ปีนี้แอดก็จะลงให้ทั้งปีเลยนะคะ เรามาดูงวดที่แล้วนะคะ ต้องบอกว่าเข้าเลขเด่น 1 ใช่ไหมคะ เข้าเฉพาะเลขเด่นนะคะ 1 นั้นไปเข้าหลักร้อยใช่ไหมคะ เข้าหลักร้อยบนนะคะ สำหรับในงวดนี้นะ 1 กุมภาพันธ์ 64 นี้นะคะ ให้เลขเด่นอยู่ที่ 5 กับ 4 นะคะ 5 กับ 4 เนาะ งวดนี้ 5 หรือว่า 4 จะมา แล้วจะมาบนหรือจะมาล่าง ก็มาดูกันนะคะ ให้ชุด 3 ตัวมาด้วยนะ ก็จะมี 745 746 548 149 175 256 358 489 852 แล้วก็ 235 นะคะ และให้ชุด 2 ตัวมานะคะ ก็จะมี 45 46 48 49 75 56 58 59 52 แล้วก็ 35 นะคะ และระวังเบิ้ลระวังหามนะ 755 55 144 แล้วก็ 44 นะคะ เราก็มาลุ้นกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าอีกหรือไม่นะ เสือตกถังพลังเงินดี เรามาต่อที่แนวทางของเลขเก็บตกนะคะ ซึ่งเจ้านี้เป็นแนวทางเลขเด่น ซึ่งให้มาเลขเด่น 3 ตัวนะสำหรับงวดที่แล้วนั้นเข้าไหม เข้านะคะ นี่ 1 เข้าหลักร้อยบนนะคะ 2 เข้า หลักไหนเนาะ <laughs> หลักหน่วยล่างนะคะ แล้วก็ 5 นั้นเข้าหลัก 10 บนนะคะ เข้าทั้ง 3 ตัวเลย แล้วก็เข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะ งวดนี้นะคะ งวดนี้ ได้มาหรือว่ามีอยู่แล้วนั่นเองนะคะ เลขเก็บตกเด่นอยู่ที่ 5 7 แล้วก็ 8 นะ 5 7 8 นะคะ งวดนี้นะ เจ้านี้เลขเด่นสามารถมาได้ทั้งบนทั้งล่าง เรามาลุ้นกันนะคะว่าจะเข้าอีกหรือไม่เลขเก็บตกนะคะ เรามาต่อที่แนวทางของแอดสมหมายนะคะ ซึ่งเป็นแนวทางเลขเด่นที่มี 3 ตัวนะสำหรับงวดที่แล้วนั้นเข้าไหม เข้าใช่ไหมคะนี่เข้าเลข 9 หลักหน่วยบนนะคะงวดนี้แอดได้มาเลขเด่นที่มี 3 ตัวแอดสมหมายให้มาคือ 8 9 แล้วก็ 0 นะ 8 9 แล้วก็ 0 นะคะ งวดนี้จะเข้าหรือไม่แอดก็นำมาแบ่งปันกันเหมือนเดิมนะคะ เรามาต่อที่แนวทางของ รวมหวยซองนะสำหรับเจ้านี้นั้นงวดที่แล้วนั้นเข้าไหม เข้าเนาะ เข้า 9 กับ 2 ล่าง แล้วก็ 9 กับ 5 บนนะคะ สำหรับงวดนี้ได้มาเลขเด่นอยู่ที่ 0 3 4 6 9 7 นะคะ 0 3 4 6 9 7 เจ้านี้ต้องบอกว่าสามารถจับ ให้เป็น 2 ตัว 3 ตัวได้นะคะ สามารถมาได้งวดที่แล้วนั้นก็เข้าอยู่เนาะ งวดนี้จะเข้าอีกหรือเปล่าลุ้นกัน เรามาต่อที่แนวทางของเลขปิดท้ายนะคะสำหรับเจ้านี้นั้นงวดที่แล้วนั้นก็เข้าใช่ไหมเข้า 95 2 ตัวบนเข้าตัวกลับนะงวดนี้ให้มาเหมือนเดิมนะคะ ชุด 3 ตัวก็จะมี 1 2 5 2 5 9 แล้วก็ 5 4 7 นะคะส่วนชุด 2 ตัวก็จะมี 1 2 1 3 1 5 2 4 2 5 2 9 5 4 5 6 5 7 7 2 7 4 แล้วก็ 76 นะคะงวดนี้เลขปิดท้ายจะเข้าอีกหรือเปล่าลุ้นกัน เรามาต่อที่แนวทางของน้าอ้วนนะคะสำหรับเจ้านี้นั้นงวดที่แล้วนั้นหลุดนะคะหลุดมาหลายงวดแล้วเนาะแต่ว่าแอดก็ยังลงให้ไม่เข็ด <laughs> น้าอ้วนบอกว่าไม่เข็ดหรอกนะคะก็ลงให้เหมือนเดิมนะคะสำหรับงวดนี้นะคะน้าอ้วน แอดได้มาเป็นชุดเต็มนะคะ ก็จะมี 7 3 7 2 7 1 7 0 8 84 83 82 แล้วก็ 81 นะคะ ให้เน้น 2 ตัวอยู่ที่ 72 71 82 แล้วก็ 81 ส่วนชุด 3 ตัวก็จะมี 871 472 แล้วก็ 681 นะคะในงวดนี้จะเป็นยังไงจะเข้าหรือเปล่าลุ้นกันนะน้าอ้วนนะคะ ต่อที่แนวทางของอาจารย์เสือน้อยนะคะสำหรับเจ้านี้นั้นงวดที่แล้วนั้นเข้าเนาะเข้าตัวไหน เข้าแนวทางเลขเด่น 9 ทั้งบนทั้งล่างนะคะ ได้ 92 2 ตัวล่างตรงๆนะคะ แล้วก็ได้ 95 2 ตัวบนเข้าตัวกลับนะคะ งวดนี้เรามาดูฝั่งซ้ายกันก่อนนะที่เป็นเนี่ยที่อาจวงกลมไปนี้นะคะเห็นไหม งวดนี้ให้เด่น 6 หรือว่าลอย 6 นะคะ ให้ชุด 2 ตัวมา 1 ตัวคือ 3 กับ 6 แล้วก็ชุด 4 ตัวมา2 ตัวก็คือ 2 3 6 แล้วก็ 8 นะคะ แล้วเรามาดูฝั่งขวางวดนี้นะคะ ให้เด่นอยู่ที่ 6 ชุด 3 ตัวให้มาคือ 9 5 6 แล้วก็ 5 6 7 นะ ส่วนแนวทางชุด 2 ตัวให้มาคือ 6 5 6 7 แล้วก็ 6 9 นะคะ งวดนี้จะเข้าอีกหรือเปล่า อาจ มีท่านหนึ่งขอมาอยู่นะคะ เจ้านี้นะคะ แอดลงให้ถ้าได้มา ถ้าได้แอดไม่ได้มาแอดก็ไม่ลงให้เนาะ ต่อที่แนวทางเลขพิเศษนะคะ เจ้านี้งวดนี้ให้มาชุด 3 ตัวก็จะมี 420 แล้วก็ 407 ส่วน 2 ตัวบนนะคะ ก็จะมี 02 04 แล้วก็ 07 นะคะ แนวทางล่างให้มานะ ก็จะมี 90 91 แล้วก็ 96 นะคะงวดนี้จะเป็นยังไง เราก็มาลุ้นกันนะ เลขพิเศษนะคะ ต่อที่แนวทางของอาจารย์เทนซื่อนะคะสำหรับงวดที่แล้วนั้นแอดไม่ลงให้นะคะ เจ้านี้แอดลงให้เป็นบางงวดนะ ถ้าแอดได้มานะคะ งวดนี้อาจารย์เทนซื่อให้เลขเด่นอยู่ที่ 5 นะ ชุด 2 ตัวให้มาก็จะมีอันนี้คือบนนะคะ ก็จะมี 50 52 แล้วก็ 58 ส่วนชุด 3 ตัวก็จะมี 805 052 528 แล้วก็ 280 นะคะ และแนวทางล่างให้มาก็จะมี 61 62 64 แล้วก็ 69 นะคะ งวดนี้จะเข้าหรือไม่ อาจารย์เทียนซื่อแอดนำมาฝากกัน ต่อที่ ปิดสิ <laughs> ปิดท้ายที่แนวทางเลขดับของผังเลขดับ ซึ่งเป็นแนวทางเลขดับบนนะคะสำหรับงวดที่แล้วให้ดับบน 2 ผ่านไหม ผ่านนะคะงวดนี้ผังเลขดับให้ดับบนอยู่ที่8นะคะให้ดับบนอยู่ที่8นะงวดนี้จะผ่านอีกหรือไม่เราก็มาลุ้นกันนะค่ะแอดก็ต้องขอบคุณแนวทางทุกๆแนวทางเลยนะคะแล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมคลิปของเรานะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดด้วยนะคะแอดจะได้มีกำลังใจที่จะหาแนวทางมาแบ่งปันกันต่อไปแล้ววันนี้นะคะ แอดน่าจะลงให้ไม่ต่ำกว่า2คลิป นะสำหรับงวดใหม่นี้1 กุมภาพันธ์64นะคะ65สิ <laughs> แล้วเราเจอกันใหม่เนาะสวัสดีค่ะ